สิ่งที่ควรรู้ก่อนซื้อ vivo V19 Neo มือถือน้องเล็กราคาหมื่นนิดๆ หน้าจอเลือกใช้เป็น Super AMOLED พร้อมกับชาร์จเร็วอีก 18 วัตต์ ส่วนจะมีสเปค และก็จะมีอะไรที่เราควรที่จะรู้ก่อนซื้อมือถือรุ่นนี้กันบ้าง เอาเป็นว่าไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ กับผม Dream m e r l y Up Let's go เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่เรื่องของหน้าจอและการดีไซน์ การดีไซน์หน้าจอรุ่นนี้ครับก็จะเป็นแบบ Infinity O Display หรือว่าเป็นแบบ Punch Hole Display นั่นเองครับ โดยจะเป็นการเจาะหลุมหน้าจอนะครับไว้ตำแหน่งที่มุมบนขวานั่นเองนะฮะ ส่วนการดีไซน์ฝาหลังเนี่ยก็จะมีการไล่เฉดสีสไตล์ vivo เลยนะครับ การเรียงตัวของกล้องหลังเนี่ยก็จะเป็นการเรียงแนวตรงลงมา แล้วก็วางไว้บนฐานนะครับซึ่งเป็นปี 2020 นิยมนั่นเองนะครับ ส่วนในด้านของหน้าจอครับรุ่นนี้ก็จะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ 6.4 นิ้ว ความละเอียดจะเป็น Full HD Plus เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น Super AMOLED และยังครอบทับมาด้วยกระจก Gorilla Glass ถ้าพูดถึงในด้านของหน้าจอครับเรทราคานี้ผมมองว่าค่อนข้างที่จะโอเคมากๆเลยนะครับที่ให้หน้าจอมาเป็น Super AMOLED มีการครอบทับมาด้วยกระจก Gorilla Glass เพิ่มความแข็งแรง แล้วก็ความละเอียดเนี่ยเป็น Full HD Plus ขนาดของหน้าจอเองก็ไม่ถือว่าเล็กจนเกินไป หรือว่าใหญ่จนเกินไปนะครับขนาดนี้กำลังถือพอเหมาะพอเจาะแล้วก็ดูสื่อคอนเทนต์กำลังสบายตาเลยนะครับพอร์ตการเชื่อมต่อครับตัวนี้ก็จะเป็น USB Type C นะครับแจ็ครูหูฟัง 3.5 ก็ยังมีมาให้ตามปกติเลยนะครับยังไม่ได้ตัดออกไปไหน น้ำหนักตัวเครื่องครับตัวนี้จะอยู่ที่ 176 กรัมนะครับเรียกได้ว่าเป็นน้ำหนักที่ค่อนข้างเบาเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าปกติทั่วๆไปเนี่ยน้ำหนักมือถือหน้าจอประมาณนี้ก็จะอยู่ที่ 190 กรัมประมาณ 200 กรัมประมาณนี้แต่ตัวนี้ 176 กรัม ถือว่าเบามากๆเลยนะครับเหมาะสำหรับการพกพาหรือว่าการถือเล่นมือเดียวสบายๆเลยนะครับส่วนถาดใส่ซิมตัวนี้ก็จะเป็นแบบ Dual Slot นะครับสามารถเพิ่ม Micro SD card ได้หรือว่าเลือกใช้เป็น2 ซิมการ์ดก็ได้นะครับการสแกนลายนิ้วมือหรือว่าระบบรักษาความปลอดภัยครับรุ่นนี้ก็จะเป็นการสแกนลายนิ้วมือใต้หน้าจอครับแล้วก็จดจำใบหน้า ส่วนในด้านการทำงานครับรุ่นนี้ก็จะรันด้วย Android 9 Pie นะครับครอบทับมาด้วย FunTouch OS เวอร์ชัน9.2 CPU ครับเลือกใช้เป็น Qualcomm Snapdragon 675 Octa Core ความเร็วจะอยู่ที่ 2.0 GHz GPU ครับเลือกใช้เป็น Adreno 612 ในด้านของการใช้งานทั่วไปครับผมมองว่าในปี 2020 แล้วเนี่ยควรจะเลือกใช้ OS เป็น Android 10 ได้แล้วนะครับแต่ตัวนี้เลือกใช้เป็น Android 9 Pie อยู่เลยนะครับผมก็งงว่าทำไมเขาไม่ให้เป็น Android 10 มา เพราะว่าปกติเนี่ยในปีนี้เขาไม่ควรจะให้เป็น Android 9 Pie มาแล้วนะครับอันนี้ผมก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีนะครับแต่สำหรับใครที่ไม่ติในด้านของ UI ต่างๆครับเพราะว่า Android 9 Pie เนี่ยก็ถือว่าใหม่แล้วก็ยังถือว่าสวยอยู่ก็สามารถใช้งานได้นะครับแต่ว่าก็อย่างว่านะครับฟีเจอร์ของ Android 10 เนี่ยมีอยู่เยอะมากกว่า แล้วก็มีลูกเล่นให้ใช้ได้เยอะกว่านะครับดังนั้นผมก็ให้เครดิต Android 10 มาประมาณหนึ่งเลยก็ว่าได้ครับส่วน CPU เนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นตัวใหม่นะครับเรียกได้ว่าเหมาะสำหรับการเล่นเกมก็ได้ หรือว่าแม้กระทั่งการใช้งานทั่วๆไปก็ดีนะครับถ้าประสิทธิภาพเนี่ยผมมองว่าพอๆกันกับเจ้าตัว Snapdragon 665 เลยนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยอาจจะจัดการความร้อนได้ดีกว่าเจ้าตัวนั้นพอสมควรเพราะว่าเจ้าตัว 665 เนี่ยบอกคำเดียวครับว่าร้อน มาดูในส่วนของเรื่องกล้องกันดีกว่าครับ รุ่นนี้ก็จะมาพร้อมกับกล้องหลัง 4 ตัว Quad Camera ตัวหลักครับจะอยู่ที่ 48 ล้านพิกเซล รูรับแสงที่ f 1.8 เป็นกล้องเลนส์ wide นะครับบวกมาด้วยกับเลนส์ Ultra Wide 8 ล้านพิกเซล เลนส์ macro 2 ล้านพิกเซล และก็เลนส์ Depth Sensor อีก 2 ล้านพิกเซล สามารถถ่ายวิดีโอกล้องหลังสูงสุดได้ที่ 4K 30 frame rate ถ้าให้พูดถึงในด้านของกล้องหลัง vivo นะครับ อย่างที่เรารู้กันว่ากล้อง vivo เนี่ยจะทำได้ดีมากๆนะครับในด้านของกล้องหน้า ส่วนกล้องหลังของเขาเนี่ยในเกณฑ์มาตรฐานราคาประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ นอกจากที่จะให้ความละเอียดมาเยอะแล้วเนี่ย 48 ล้านพิกเซล ก็ถือว่าให้เลนส์ต่างๆ มาได้ครบนะครับ เหมาะสำหรับคนที่จะไปถ่ายในมุมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Ultra Wide เลนส์ใกล้อย่างเลนส์ macro หรือแม้กระทั่งเลนส์ Portrait อย่าง Depth Sensor ส่วนกล้องหน้าครับตัวนี้ก็จะให้มาถึง 32 ล้านพิกเซลนะครับรูรับแสงที่ f 2.5 เป็นกล้องเลนส์ wide นะครับ สามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ที่ 1080p 30 frame rate ในด้านของกล้องหน้าครับก็อย่างที่ผมบอกไปว่าประสิทธิภาพของกล้องหน้า vivo เนี่ยค่อนข้างที่จะมีผลตอบรับจากคนไทยที่ดีมากๆเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าโทนสีของเขาเนี่ยจะออกแนวสีฟ้าๆเหลืองๆแล้วก็มีความอมชมพูหน่อยๆนะครับดังนั้นใครที่ชอบโทนสีประมาณนี้เนี่ยผมแนะนำให้เลือกใช้เจ้าตัวนี้เลยนะครับเพราะว่ากล้องหน้าเนี่ยถูกใจคุณผู้หญิงแน่นอนครับส่วนในด้านการรองรับต่างๆรุ่นนี้ก็ยังมีมาให้ครบเลยนะครับ Wi-Fi 6 Bluetooth 5.0 แบตเตอรี่ครับรุ่นนี้ก็จะให้มาอยู่ที่ 4,500 มิลลิแอมป์ครับพร้อมกับชาร์จเร็วอีก 18 วัตต์ ซึ่งก็รู้ๆกันอยู่ครับว่ามือถือของ vivo เนี่ยค่อนข้างที่จะเน้นการใช้งานระยะยาวพอสมควรเลยนะครับจากประสบการณ์ที่เคยใช้มาเนี่ยจะเห็นได้ว่า vivo เนี่ยเขาเน้นการใช้งานยาวๆยาวนานแล้วก็ไม่ต้องชาร์จบ่อยขนาดนั้นนะครับตัวนี้บอกได้เลยว่าใช้งานได้เต็มวันแน่นอนครับถ้าเกิดว่าคนไม่เล่นเกมหนักๆนะแถมถ้าเกิดว่าแบตเตอรี่หมดเนี่ยชาร์จเร็ว 18 วัตต์เขาแถมมาให้ครับชาร์จแป๊บเดียวเต็มแน่นอนครับเพราะว่า vivo เนี่ยเรียกได้ว่าถึงจะเป็นแค่ 18 วัตต์แต่ก็ประสิทธิภาพของเขาล้นเหลือครับส่วนในด้านของสีครับตัวนี้ก็จะมีสีให้เลือกอยู่ทั้งหมด 2 สีด้วยกันนะครับโดยสีแรกเนี่ยก็จะเป็นสี Admiral Blue นะครับผมอ่านผิดยังไงขออภัยด้วยนะครับซึ่งสีนี้ก็จะเป็นสี signature ของเขานะครับก็จะเป็นสีฟ้าออกไล่ไล่ไปทางเข้มๆหน่อยนิดนึงนะครับก็จะเป็นสีน้ำเงินคล้ำๆนิดนึงส่วนอีกสีหนึ่งก็จะเป็นสี Crystal White ก็จะเป็นสีขาวออกมุกนิดนึงไล่เฉดสีออกมาได้สวยงามนะครับเดี๋ยวจะขึ้น insert ให้ดูเนาะส่วนในด้านของราคาครับเจ้าตัวนี้ก็เพิ่งเปิดตัวไปในต่างประเทศนะครับซึ่งก็จะเป็นประเทศเพื่อนบ้านของเรานี่เองอย่างประเทศฟิลิปปินส์โดยราคาขายครับก็จะเป็นรุ่นแรม8 GB ROM 128 ราคาที่เปิดตัวมาครับก็จะอยู่ราวๆประมาณ 11,000 บาทนะครับนี่ก็จะเป็นราคาที่เปลี่ยนแปลงจากสกุลเงินของฟิลิปปินส์มาเป็นสกุลเงินของไทยนะครับซึ่งผมคาดว่าถ้าเกิดว่าเข้าไทยมาเนี่ยราคาก็จะอยู่ราวๆประมาณนี้แหละ 11,000 ถึง 12,000 บาทนะครับเพราะว่าเข้าประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยก็จะไม่เกินนี้ ส่วนโอกาสที่เข้าไทยครับผมมองว่าค่อนข้างที่จะมีโอกาสสูงเลยทีเดียวนะครับเห็นได้ว่าถ้าเข้าประเทศเพื่อนบ้านของเราแล้วทำไมจะไม่เข้าประเทศเราถูกไหมครับเพราะว่าคนไทยเนี่ยก็ชอบใช้ vivo อยู่พอสมควรเลยนะครับแต่ถึงยังไงนะครับผมก็มองว่าซีรีส์ V ของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะมีประสิทธิภาพที่ดีราคาคุ้มค่าแล้วก็สเปคเนี่ยครบครันเหมาะสำหรับทุกสายทุกไลฟ์สไตล์แน่นอนและก็มีโอกาสที่จะเข้าไทยสูงมากๆครับคุณผู้ชมคนไหนที่สนใจมือถือรุ่นนี้ก็รอติดตามข่าวสารกันต่อไปด้วยนะครับและนี่แหละครับก็คือทั้งหมดของสิ่งที่ควรรู้ก่อนซื้อ vivo V19 Neo คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับมือถือรุ่นนี้ชอบหรือไม่สามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ข้างล่างได้เลย และอย่างเช่นเคยครับฝากคุณผู้ชมครับกดไลค์กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดลูกกระดิ่งติ๊งๆเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะครับและถ้าเห็นว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดแชร์ด้วยนะ โดยคุณผู้ชมครับสามารถติดตามข่าวสารอัปเดตใหม่ได้ก่อนใครที่เว็บไซต์ ZZT ZIXZESTER ได้เลยนะครับซึ่งทางเราครับก็จะมีทีมงานที่อัปเดตข่าวสารอยู่ตลอดเวลาเรียกได้ว่าเรียลไทม์เลยนะครับมีอะไรเปิดตัวมาใหม่ข่าวสารเกี่ยวกับ IT อะไรต่างๆครับบอกได้เลยว่าอัปเดตกันวินาทีต่อวินาทีเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าทีมงานของเราเนี่ยทำงานหนักมากจริงใครสนใจที่จะอ่านข่าวนะครับผมก็แนะนำไปที่เว็บไซต์ของ ZZT ZIXZESTER ของเราได้เลยนะครับเดี๋ยวจะให้ทางทีมงานนะครับทิ้งลิงก์เว็บไซต์ของเราไว้ให้คุณผู้ชมได้กดเข้าไปดูผลงานและก็ข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับ IT ได้เลยนะครับคลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับผม Dream m e r i Up ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันทุกคนครับ See you again ลาก่อย